ที่ Shopee Fashion มีของตรงใจได้ของตรงปก ส่งฟรีทุกออเดอร์ ซื้อเลยที่
นี่คือปรากฏการณ์ใหม่ ที่นี่จะทำให้นักขายออนไลน์กลายเป็นไอดอลยอดนักขาย กับรอบออดิชั่นเพื่อค้นหานักขายที่เป็นมากกว่านักขาย ผ่านสามเทรนเนอร์ ขวัญ อุษามณี ไอซ์อภิษฎา และนัทนิสามณี บนเกณฑ์ที่ไม่มีใครยอมใคร
ขายครับ
กล่องจุ่มแมลงทอดมาแล้วจ้า นี่ค่ะบัวร้างกีกี้นะคะสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทจะส่งฟรี
ปั่นแรงมากเลยครับ เธอต้องอยู่กับฉัน
เอาอะไรมามั่นจ้า
อะไรบ้าๆแบบนี้ต้องมาเจอด้วยกันค่ะ
ฉกได้ฉก
เจ๊ฉันเป็นคนชงถามให้ต้องให้ฉันสิ
แย่งได้แย่ง
ดูก่อนก่อนชีวิตเธอจะโรยด้วยกลีบกุหลาบไม่ได้จ้ะ
บ้าอะไรกันวะเนี่ย
นี่คือ SELLVIVOR ภารกิจพิชิตยอดขาย Presented by
ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มออดิชั่นกันเลยฮะคนแรกเอกลักษณ์คือใช้โทนเสียงในการขาย เออ
ดูสุภาพนุ่มนวล
เออ
อยากรู้ว่าเขาเคยด่าใครบ้างไหม
เดี๋ยวต้องไปถามเขาฮะพบกับคุณไตเติ้ลจ้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไตเติ้ลตอนนี้ทำอะไรอยู่จ๊ะ
ตอนนี้ต้นลาออกมาจากงานประจำครับมาทำเกี่ยวกับการขายโดยตรงเลยครับผม
ลาออกจากงานประจำเลย
ใช่ครับ
มุ่งมาทำทางนี้ทางเดียวเลย
ถูกต้องครับเพราะคิดว่าออนไลน์น่าจะไปอีกได้ไกล
ทำมานานแค่ไหนแล้วการขายออนไลน์
ว่า ก็ทำมาได้ประมาณเกือบเกือบปีแล้วครับผม
อุ้ยเกือบปีนี้น้องใหม่นะ
ใช่ใหม่มาก
คนอื่นคนอื่นเขาอย่างน้อยเจ็ดปีอะไรปีหนึ่ง
ใช่
แล้วลาออกจากงานประจำด้วยอ่ะ
ถูกต้องครับผม
ทำไมอะไรคือจุดเปลี่ยนของการตัดสินใจมาทำตรงนี้
คือต้นมี part ของการเป็นอินฟลูเอนเซอร์ด้วยเช่นเดียวกันแล้วพอเราได้รีวิวสินค้าต่างๆครับก็จะมีคอมเมนต์ตอบกลับมาว่าเอ้ยทำไมเสียงเพราะจังเลย
เขาดูสุภาพมากเลยอ่ะอยากรู้ว่าเคยด่าคนอื่นไหม
เคยเหมือนกันครับผม
ด่ายังไงด่ายังไง
น้ำตาลให้ดูหน่อยได้ไหมคะช่วยด่าน้ำตาลให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
ไอ้สวย
โอ้เจ็บมาก
เจ็บมาก
ไอ้คุณดี
มันเบาอะด่าเบาเลยเอาล่ะวันนี้ไม่ต้องด่าใคร
ครับ
ให้ขายของอย่างเดียว
ได้เลยครับ
มีเวลา สี่สิบห้า วินาที
ครับ
แล้ววันนี้คุณจะได้ขายของในหมวดแฟชั่น
กติกา SELLVIVOR รอบออดิชั่นเทรนเนอร์ทั้ง สาม จะคัดเลือกสมาชิกทีมหากถูกใจคนไหนสามารถกดปุ่ม ซี เอฟ เลือกเข้าทีมได้ทันทีซึ่งในกรณีที่มีเทรนเนอร์เลือกมากกว่า หนึ่ง คนขึ้นไปนักขายจะเป็นผู้เลือกว่าจะอยู่ทีมเทรนเนอร์คนใดแต่หากเทรนเนอร์ต้องการนักขายคนนั้นเข้าทีมจริงๆเรามีปุ่มพิเศษให้เพื่อยึดผู้แข่งขันคนนั้นเข้าทีมได้โดยปริยายแต่สิทธิ์นี้เทรนเนอร์ใช้ได้คนละหนึ่งครั้งเท่านั้นและตอนนี้ก็ได้เวลาออดิชั่นกันแล้วนักขายคนไหนจะโดนเทรนเนอร์ ซี เอฟ บ้างมาดูกันได้เลย
เดี๋ยวก่อนนะพี่แฟรงค์
ขา
อันนี้คือขายหมาแมวหรืออะไร
ไม่ได้ขายหมาแมวนี่ชุดแต่งงานให้ขายชุดแต่งงานของหมาแมว มีเวลาสี่สิบห้านาทีฮะนะครับผมพร้อมไหมฮะ
พร้อมครับ
เวทีนี้เป็นของคุณครับ ถ้าพร้อมแล้ว สี่สิบห้าวินาที ขายครับ
ที่เคยซื้อเสื้อผ้าให้น้องหมาน้องแมวใส่กันเปล่าเปล่าเปล่าเคยถามน้องๆกันหรือยังครับว่าเขาอยากใส่จริงๆหรือเปล่าใช่ครับเขาไม่ได้อยากปฏิเสธไม่ได้ครับว่าทั้งแพนิคร้อนและอึดอัดสุขอยู่ที่เราแต่ทุกข์ดันไปอยู่กับสัตว์แต่มาวันนี้ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปครับด้วยนวัตกรรมผ้าคูเทคลดอับดับร้อนครับผมและช่วยทำให้น้องหมาน้องแมวใส่สบายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมนะจริงๆต้องบอกตามตรงเลยว่าโอ้โหตั้งเป็นคนที่เลี้ยงน้องแมวมานานมากๆเลยเมื่อเราเห็นน้องแมวสุขปุ๊บเราก็จะสุขตามไปด้วยเช่นเดียวกันและในวันนี้สิ่งเหล่านี้ตอบโจทย์งานดีขนาดนี้ไม่ทราบว่าคุณแม่น้องโมนาน้องมหาและน้องกระดูกเห็นทีจะต้องจัดแล้วนะครับผม
เลือกสาม
ราคาแบบนี้วันนี้ซื้อคู่กันห้าร้อยห้าสิบเท่านั้นครับอยากเป็น pet lover หรือ pet killer วันนี้คุณเลือกได้ที่ปลายนิ้วครับ
หมดเวลา
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
ชอบชอบ
พี่ขวัญกดแรกพี่ไอซ์กดต่อพี่นัทกดสามโอ้โหทั้งสามเทรนเนอร์ที่เลือกมาคือตัวท็อปของแต่ละวงการเลยสามทางเขาเปิดไฟเขียวให้เราหมดเลยอะเพราะว่าโอ้โหงานนี้แหละมันคือที่ของเราแล้ว
สามคนเลยฮะกดสามคนเลยพี่พี่ขวัญกดก่อนเลยอะ
ชอบมากชอบมากคือทำการบ้านดีเวอร์มาก
จุด
เหมือนทำมาสามปี
เออ
คือต้องอยู่กับขวัญ
แค่นี้เลย
ใช่
ไตเติ้ล
ครับ
ฉันเห็นตัวฉันในตัวเธอจ้ะฉันรู้สึกว่านี่มันละครเวทีชัดๆฉันรู้สึกว่าฉันเห็นตัวฉันในตัวเธอในการขายของคนจะจำชื่อเธอไตเติ้ลอยู่กับฉัน
น้องเติ้ลฟังพี่นะ
ครับ
ถ้าหนูอยากประสบความสำเร็จด้าน influ ต้องมาอยู่กับพี่จ้ะ
ต้องเลือกขวัญแหละเพราะว่าขวัญเลือกก่อน
แม่ระวังหน้าแหก
แหกไปก็ไม่เห็นเป็นไรเลยว่าสวยอยู่แล้วแหกกี่ทีก็ได้ค่ะ
พี่แบงค์มาสะใจจังเลย
สนุกจังเลย
เห็นตีกัน
เอาละฮะตอนนี้ถึงเวลาที่ไตเติ้ลจะต้องตัดสินใจครับ และไตเติ้ลเลือกไปอยู่กับเทรนเนอร์
เติ้ลขอเลือกเทรนเนอร์พี่ขวัญครับผม
เสียดาย
ไตเติ้ลไปอยู่กับเทรนเนอร์ขวัญจ้า
คือถ้าเราเลือกที่จะอยู่กับใครสักคนในรายการมันต้องเป็นตัวตนของเราจริงๆที่เราชอบเขาเราประทับใจในตัวของเขาทั้งหมดนี้ก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้เติ้ลเลือกทีมพี่ขวัญในวันนี้ครับ
เออเอาละมาถึงคู่แข่งขันคนต่อไปกันดีกว่า
ค่ะบอกเลยว่าดีกรีไม่ธรรมดาเพราะเขาเป็นสาวผันตัวจากการเป็นนักร้อง
อ๋อ
เป็นนักร้อง เอ เอฟ ด้วย
และตอนนี้กลายเป็นสุดยอดนักขายฮะขอเชิญพบกับคุณนิวครับผม ว้าว
นี่แหละนี่แหละนี่แหละ อันนี้คือ
เฮ้ย
อันนี้คืออะไร
คุยกับเจ้าที่
อ๋อคุยกับเจ้าที่ก่อน
คุยกับที่ก่อนมาคุยกับพี่
เลยค่ะ
อันนี้คืออะไรอันนี้เคาะเวทีเพื่ออะไร
เรียกเจ้าที่บนเวที
เออมันเป็นการเอาฤกษ์เอาชัย
ใช่มันเป็นเรื่องราวของการรับพลังงาน
เออมีขึ้นละ
ไอ้นี่ทันโลกทันสมัยเหลือเกินเออชื่อน้องนิว
ค่ะ
เคยเป็น เอ เอฟ มาก่อนเหรอคะ
ใช่ค่ะอเมริกันฟุตบอล
เล่นคุณนึกของจริงไม่ออก Academy แฟนเทเชีย
ค่ะ
ปีไหนนะคะ
ปีเจ็ดค่ะ
อ๋อ
ตอนที่เรามาเป็นนักขายเนี่ยเราได้มีการแบบร้องเพลงไหม
ไม่ได้ร้องเพลงอีกเลยค่ะ
ทำไมคะ
พูดไปเรื่อยไปเรื่อยแล้วอยู่ดีก็แบบไปเจาะแจ๊กับการเป็นพิธีกรแล้วก็ไปเจื้อยไปเจื้อยไปเจื้อยจนทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้ร้องเพลงอยู่
ตอนนี้ก็ยังไปเจื้อยไปเจื้อยเรื่อยๆ
ก็ยังไปเจื้อยก็เลยนี้อยากจะมาแจ๊ะตรงนี้ค่ะ
เอาล่ะตอนนี้ได้รู้ศักยภาพของเธอคนนี้กันแล้วมาดูการขายกันบ้างมีเวลาให้ สี่สิบห้า วินาทีในการขายของซึ่งเป็นโจทย์ของเราและนี่ฮะจะได้ขายของในหมวดสินค้าผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดจ้า
เป็นแม่บ้านหรือเปล่า
ไม่รู้สิ
เอาละวะอะไรจะเกิดก็เกิด ก็โซโล่ไปเลยสิคะ
มันคืออะไร
มันคือที่ล้างทำความสะอาดก้น
แบบพกพา
พกพาใช่
เดี๋ยวนี้เขามีพกพาแบบนี้เลยเหรอ
ถูก
นี่คือโจทย์ของคุณนะฮะมีเวลา สี่สิบห้า วินาทีในการขายนะฮะ เอาละ เตรียมตัวครับ อย่าเพิ่งนะ
โจทย์ที่ได้รับคุณพระคุณเจ้า
ถ้าพร้อมแล้ว ขายครับ
ป๊าบป๊าบป๊าบจังหวะเดินแบบไม่ใช่ค่ะคันปีสปิดนะคะคือเรื่องของการคันอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยนะคะมันเป็นเรื่องราวไงคะใช้ชีวิตประจำวันออกไปทำงาน แปดถึงสิบ ชั่วโมงต่อวันบางคนบ้านช่องไม่กลับนอนบ้านผู้ชายนะคะแล้วบางทีเข้าห้องน้ำตามที่สาธารณะมีเลยคะมีน้ำบ้างไม่มีน้ำบ้างมีขันบ้างไม่มีขันบ้างบางทีมีขันแต่มีรูนะคะหรือว่าในอ่างมีสีเขียวๆตะไคร่เท่ามาล้างขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยความคันอาจจะเกิดได้แบบนี้นิวก็เลยมีสิ่งนี้มาแนะนำค่ะสิ่งนี้เนี่ยขอเรียกสั้นๆว่าบัวร้างกีกี้นะคะสิ่งนี้มีประโยชน์มากๆเพราะว่าคุณพกไปที่ไหนก็สะอาดที่นั่นนะคะนี่ค่ะปรับได้แรงหรือเบาจังหวะใช้
สามท่านนะ
ฮาสมาแฮสมาลาซีลาปอซีกับโป๊ชับเมื่อแบบนี้จัดไปเป็นกรรมการเอาร้อยเดียวพอสั่งวันนี้ได้เลยจ้ะ
หมดเวลาจ้า
กดสามคนไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นวันนี้ success ไปแล้วหนึ่งก้าวสิ่งที่เรา The Show Must Go On ไปแล้วเรายืนยันการเป็นตัวเองในวันนี้เขาเลือกเรา
ขวัญชอบวิธีการ present ที่หนึ่งคือเขาเอาประสบการณ์รอบด้านอะทำภาพให้ทุกคนเห็นว่าเออปัญหา pain point มันคือแบบนี้สะดวกสบายขายของแล้วเน้นถึงประโยชน์เน้นถึง value แล้วสร้าง value ให้ตัวน้องเองด้วย ขวัญชอบตรงนี้ค่ะ
ขอบคุณครับ
เป็นคนที่ คิด step ในการ present ได้ดีเพราะ สี่สิบห้า วิถือว่าสั้นมาก
ใช่
เขาแค่นี้เลยค่ะเดินมา step ห้าเก้าคันค่ะรู้สึกรู้สึกว่าไม่สบายตัวมันถูกต้องค่ะมันคือความสะอาดผู้หญิง get เข้าใจง่ายห้าวิคือซื้อเลย
ที่นัทตัดสินใจกดคนสุดท้ายเพราะว่านัทรอดูตอนจบจะขายของปิดจบยังไงให้เราอยากซื้ออพอสุดท้ายน้องเขาหมดจบพี่รู้สึกว่าคนนี้ต้องอยู่ทีมพี่
และนี่คืองานหินเลยนะจะเลือกใครยังไง
อนาคตของหนูจะเป็นยังไงมันอยู่ที่ตรงนี้นะจ๊ะ
พี่ไอก็สนุกสนานแต่ถ้าเกิดอยู่กับพี่อ่ะหนูจะอยู่ได้แบบ forever
หนูเกิดให้ได้ก่อนค่ะ ถ้าอยู่ forever
ชอบมากเลย
อาจจะตกไปเลยก่อนวันนี้
พี่ฟังแล้วพี่รู้สึกว่าสองคนนี้คือโฆษณาเกินจริง
เอ้ยมันจังเลย
ชอบจังเลยคุณพ่อ
มันจังเลยมันจังเลย
ตรงนี้พี่มีที่ยากคือตอนนี้แน่ๆเลย
ถูกต้องเพราะตอนนี้คุณถูกเลือกจากสามเทรนเนอร์ด้วยกันเลือกมาหนึ่งคนฮะที่คุณจะเข้าไปอยู่ในตะกร้าของเขา ถ้าพร้อมแล้วตัดสินใจครับ นี่จะเป็นเทรนเนอร์ที่จะร่วมสู้ศึกไปจนจบการแข่งขันและถ้าคุณเลือกถูกไม่แน่ฮะตำแหน่งที่หนึ่งอาจจะเป็นของคุณอย่างที่คุณต้องการก็ได้ เลือก
พี่ไอซ์ค่ะ
จัดไป
หนูฟังนะลูกรักมากก็เกลียดมากได้
มาแข่งรายการกะจะเอารางวัลได้ศัตรูไปก่อนเลยครับ และไปอยู่ทีมของเทรนเนอร์ไอซ์ครับผม
อะไรคะ
สัญญาณดีสัญญาณดีถ้ามีเสียงอย่างนี้แสดงว่าลูกค้าเข้า
เสียงกริ่งมาเท่ากับลูกค้าเข้าภารกิจพิเศษที่ลูกค้าอยากให้นักขายที่ต้องตาต้องใจมาขายสินค้าดีๆแค่รอบออดิชั่นก็มีลูกค้าเข้าแบบนี้การันตีความปังลูกทีมไอซ์แน่นอน
สามสิบวินาทีขายครับ
ตัวนี้นะคะคือ ซี เอ็น พี Propolis Ampoule Pack นะคะเหมาะสำหรับคนที่ขี้เกียจเวลาน้อยเพราะเป็น ทู in วัน เช็ดไปบำรุงไปถ้าอยากได้ชุ่มฉ่ำหน่อยแปะทิ้งไว้เลย ห้าถึงสิบ นาทีเพราะว่าในนี้มีไนอาซินาไมด์วิตามิน บี สาม แล้วก็มี Propolis Extract จะโบ้จะแบ้จะเบื่ออะไรก็จะกรูเหมือนเดิมนะคะเพราะฉะนั้นตัวนี้นำเข้าจากเกาหลีใช้แล้วเป็นสาว 안녕하세요 김사미다 아스미스게 스무니치게 thank you
อ่าเราทำภารกิจเรียบร้อยแล้วนะฮะและผู้แข่งคนแรกฮะน้องนิวไปอยู่กับเทรนเนอร์ไอซ์จ้า ไปเชิญเลย เฮ้ยหนุกว่ะ
ค่ะ
มาคนต่อไปเลยดีกว่า
ใช่
อ่าคนต่อไปดีกรีเขายังไง
เป็นนักขายตัวท็อป
อืม
ขายมาแล้วทุกอย่าง
อ๋อ
เยอะมากๆประสบการณ์คือมากมาย
แล้วชื่อแปลกด้วยนะ
ถูก
คุณนัทเชลครับผ
ครับผม
ม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เป็นนักขาย
ค่ะ
ประสบการณ์กี่ปีแล้วคะ
ประมาณ เจ็ด ปีบวกค่ะ
ค่ะ
เริ่มต้นมาจากเป็น เอ็ม ซี ก่อนก็ขายสินค้าเหมือนกัน
อืม
สมัยก่อนมันก็จะเป็น เอ็ม ซี on ground
ออกตามบูธต่างๆ เป็น on ground
ตอนนี้ก็เลยเข้ามาเป็นนักไลฟ์เต็มตัว แต่ว่าช่วงหลังอะค่ะ พอมีน้อง
เป็นคุณแม่แล้ว
ใช่ค่ะ ลูกชายก็สี่ขวบแล้ว
อืมก็เลยต้องใช้เวลาอยู่กับบ้านได้ดูแลลูกด้วย
ใช่ แล้วก็ขายของเกี่ยวกับเด็กมันก็ inner ได้ด้วยค่ะ
อ๋อข้อมูลเรามาจากใจ
ใช่ค่ะ เพราะว่าใช้เองหาเองก็ขายเองเลยอะไรแบบนี้ ที่นัดมารายการนี้ก็มีอยู่สองเหตุผลค่ะ อย่างแรกเลยคืออยากพิสูจน์ตัวเอง กับอีกเหตุผลหนึ่งก็คือ ตอนนี้นัทมีลูกชายนัทก็อยากให้ลูกชายเห็นนัทในมุมที่นัทเป็นฮีโร่ให้เขานะ เห็นต้นแบบของคุณแม่ที่แบบมีความตั้งใจในการทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งออกมาได้แบบเป็นตัวตนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อให้เขาเห็นเราเป็นฮีโร่เป็นไอดอลค่ะ
แต่วันนี้เราจะไม่ให้ขายอุปกรณ์เด็ก
เออ
เราจะขายเป็นประเภทแบบเครื่องหอม
อ่าหมวดผลิตภัณฑ์เครื่องหอมจ้า
ตอนที่ได้โจทย์อะในความคิดว่ามันค่อนข้างยากมาก ๆ ที่จะสื่อเรื่องของกลิ่นออกไปให้คนรู้ได้ใน สี่สิบห้า วิพร้อมขายอะไรเงี้ย แต่ก็พยายามจะทำให้เต็มที่ค่ะ
และถ้าพร้อมแล้ว ขายครับ
ทุกสายตาจงมองมา และนี่คือชุดเครื่องหอมที่จะติดตราตรึงใจติดจมูกของทุกคนที่ได้สัมผัสกลิ่น ไม่ว่าจะเป็นโทนสีเขียว ก็จะพาคุณเดินทางสู่ดินแดนแห่งธรรมชาติ และมีความสวยความ fierce ความ glam เข้าสู่เมืองปารีส look คล้ายพี่ขวัญเลยค่ะ หรือว่าจะเป็นโทนสีฟ้าแบบนี้ มีความนุ่มนวลละมุนอ่อนโยนนะคะ ช่วยในเรื่องของการลดอาการภูมิแพ้ได้ด้วย เหมาะกับคุณแม่และเด็กอย่างพี่ไอซ์และน้องเลอาเลยค่ะ
โอ้
กลิ่นนี้นะ
จี้เลย
ละมุนมาก คุณแม่จะอารมณ์ดีที่สุดเลยค่ะ และสุดท้ายอันนี้จะเป็นใครไปไม่ได้ กลิ่นกุหลาบดามัสแห่งบัลแกเรีย ให้พี่นัทเลยนะคะ
หมดเวลา
ค่ะ ก็รู้สึกเสียใจ รู้สึกเออแม่ทำไม่ได้เต็มที่เลย วันนี้เรายังทำที่คิดไว้อะกับสิ่งที่ทำอะมันยังไม่ได้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่
พี่เขายังตีโจทย์ไม่แตกตั้งแต่ตอนแรกค่ะ อย่างดึงอันแรกมาแล้วบอกมาเป็นขวัญอย่างเงี้ย ได้หนึ่งคนแต่เราเสียอีกสองคนนะ แล้วเราเสียอีกมูลค่าอีกทุกคนที่เหลือเพราะว่าอ้าวไม่เกี่ยวกับฉันนี่ ฉันก็เดินไปสิ
เอ้ย เราไม่ได้มองมุมนี้เหมือนกันนะ
คือการขายเราต้องให้ความสำคัญกับทุกคนเท่ากัน
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
หนูกำลังจะถามพี่นาเชลว่าพี่ยังอยากอยู่ในรายการนี้มากแค่ไหน
อยากอยู่มากค่ะ เพราะว่าจริงๆมารายการนี้เพราะต้องการจะพิสูจน์ตัวเองด้วยแล้วก็อยากให้ลูกชายเห็นคุณแม่เป็นไอดอล
โอ้
เจ๊ฉันเป็นคนชงถาม
คำพูดนี้เลย
ขอบคุณมากหยุดหยุดหยุด
ฉันเป็นคนชงถามให้ต้องให้ฉันสิ
เข้าใจไหมว่าเวลาคนฉลาดอ่ะเราจะไม่ทำเองเราจะยืมมือคนอื่นทำเพราะฉะนั้นถ้าอยากอยู่แบบฉลาดแล้วชนะโดยที่ไม่ต้องเปลืองแรงอยู่กับขวัญค่ะ
นี่
กดจ้า เอายังไงเอายังไง โอ้ยตอนนี้ตอนนี้ดูเหมือนว่าคำพูดเดียวเลยคำพูดเดียวเลยที่ดึงทุกคนให้กดปุ่มคืออยากทำให้ลูกชายเห็น
ที่นัทชงให้โอกาส
มีทิชชู่มีทุกอย่างค่ะมาอยู่กับขวัญมีให้หมด
จะบอกว่านะอาจจะไม่ได้เป็นแม่ไม่มีลูกนะคะแต่นะเข้าใจว่าความตื่นเต้นมันคืออะไรและคนเราจะถูกตัดสินจากผิดพลาดใน สี่สิบห้า วิไม่ได้เพราะนั้นเห็นศักยภาพของพี่นาต้องการให้พี่ได้ชายมากกว่านี้
เราเป็นแม่เหมือนกันถ้ามี product อะไรที่มันเกี่ยวกับแบบว่าความเป็นลูกคือคุณคนเดียวที่สามารถ present ได้คุณจะเป็น number one เกี่ยวกับ product ของเด็ก
สถานการณ์พลิก
ค่ะ
ตอนแรกไม่มีใครเลือกคุณเลย
ใช่
และในที่สุดคุณพูดคำหนึ่งขึ้นมาเพื่อลูกของคุณ
ค่ะ
นี่คือแรงบันดาลใจในการพาคุณมาที่นี่
ใช่ค่ะจริงๆวันนี้ลูกชายมีงานโรงเรียนด้วย แต่ว่าแบบเขาจะภูมิใจมากถ้าได้เห็นนะอยู่ตรงนี้
อุ้ยแล้ว พี่แฟงคือร้องไห้ตามไปด้วยแล้วตอนนี้
พี่แฟงอยู่ตรงนั้นน่ะต้องปลอบเขาต้องให้ความปลองกับเขา
อะไรนะ เป็นไงผู้ชายอ่อนแอไม่เป็นหรือไงล่ะ
น้ำตาลูกผู้ชาย
เอาล่ะตอนนี้ฮะ
ค่ะ
ค่ะ
ตัดสินใจว่าจะเลือกใครครับ
เลือกนัดค่ะนัดกับนัดค่ะมา
ถึงเวลา ตัดสินใจครับ
ขออนุญาตเลือกพี่ไอซ์ค่ะ ขอบขอบคุณพี่ขวัญแล้วก็พี่นัทมากๆเลยแต่ว่าด้วยความที่อาจจะเป็นแม่และเด็กเหมือนกันอะไรเงี้ยนั้นมีหลายอย่างที่อยากจะเรียนรู้จากคุณแม่ด้วยเหมือนกันค่ะ
ยินดีค่ะ
คาเชลไปอยู่ที่พี่ไอซ์จ้า
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่ไอซ์มากนะคะที่กดเลือกนัทแล้วก็ให้กำลังใจทุกอย่างขอบคุณมากๆและนัทจะทำให้เต็มที่ค่ะ
นี่แค่เริ่มต้นภารกิจช้อปปิ้งลูกทีมเทรนเนอร์ไอซ์และเทรนเนอร์ขวัญก็คว้าไอเทมเด็ดมาประจำทีม
ตัวท็อปหมดเลยที่ได้อะ
โอ๊ย ฉันจะ crazy
เทรนเนอร์นัทไม่ต้องน้อยเพราะวันนี้รับประกันยังมีนักขายเจ๋งๆมาให้แย่งช็อปอีกเพียบ